จริงถูกเปิดเผย เธอกลับแทบทรุดลงกับพื้น สามีที่เธอเคยดูถูก แท้จริงแล้วคือมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ ความผิดพลาดที่ย้อนคืนไม่ได้จะพาเธอไปสู่ชะตากรรมอันเจ็บปวดอย่างไร อย่ากระพริบตาเพราะเรื่องนี้จะทำให้คุณไม่กล้าดูคนที่รัก ด้วยสายตาเดิมอีกต่อไป ค่ำคืนหนึ่ง สายฝนโปรยปรายลงมา ลมเย็นพัดกระแทกหน้าต่างบ้านไม้เก่า แสงไฟสลัวสะท้อนผ่านหยดน้ำ ทำให้ห้องทั้งห้องดูอึมครึมและน่าหวาดหวั่น หญิงสาวนั่งกอดเข่า สายตาเต็มไปด้วยความเย็นชา เธอหันไปมองชายหนุ่มที่นั่งเงียบ เสื้อเชิ้ตสีซีดของเขาเปียกชื้นจากฝน รองเท้าเก่ามีรอยขาดจนเห็นเนื้อผ้า ฉันอยู่แบบนี้ไม่ไหวแล้ว เสียงเธอสั่นแต่แฝงด้วยความเด็ดขาด ฉันต้องการชีวิตที่ดีกว่านี้ ชายหนุ่มยกสายตาขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความผิดหวัง ริมฝีปากเขาสั่นเล็กน้อย แต่กลับไม่เอ่ยคำห้ามใด เพียงเงียบ เพียงปล่อยให้เสียงฝนกลบทุกสิ่ง หญิงสาวเก็บข้าวของใส่กระเป๋า ก้าวเท้าออกไปโดยไม่เหลียวหลัง วันถัดมา ในคฤหาสน์ใหญ่ริมเนินเขา แสงแดดยามเช้าส่องกระทบกระจกใส แชนเดอเลียระยิบระยับสว่างทั่วโถง เสียงฝีเท้าของคนรับใช้ก้องกังวานไปทั่ว ประตูบานใหญ่ถูกผลักออก ชายหนุ่มคนเดิมเดินเข้ามา ชุดสูทหรูหราสีเข้มตัดพอดีตัว แหวนเพชรสะท้อนประกายแสง รถสปอร์ตคันหรูจอดเงียบอยู่นอกประตู หญิงสาวที่เคยจากไป ยืนอยู่ตรงหน้าคฤหาสน์ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก ความจริงที่เห็นตรงหน้า เหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ เธอแทบสุด ขาทั้งสองสั่นจนยืนแทบไม่ไหว ดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่นระริก เสียงลมหายใจติดขัด เขาคือสามีของเธอ แต่ไม่ใช่ชายยากจนที่เธอเคยสบประมาท หากคือมหาเศรษฐีผู้ครอบครองอำนาจและทรัพย์สมบัติ ทุกสิ่งที่เธอปรารถนาอยู่ตรงหน้า แต่เธอเป็นคนผลักไสเองกับมือ เสียงเครื่องยนต์รถสปอร์ตดังต่ำ สะท้อนก้องไปทั่วลานหินอ่อนหน้าคฤหาสน์ หญิงสาวยืนนิ่ง เหมือนร่างไร้วิญญาณ ความเย็นจากพื้นคืบขึ้นมาตามปลายเท้า เธอกลืนน้ำลายฝืดคอ ริมฝีปากแห้งผาก สายตาจับจ้องไปที่ชายหนุ่ม เขาไม่เหลือเค้าลางของความอ่อนโยน ในแววตามีเพียงความเย็นชาและเฉยเมย บรรยากาศรอบตัวเธออึดอัด เหมือนอากาศหายไปจากปอด เสียงหัวใจเต้นแรงดังรัวในหู ฝ่ามือเย็นเฉียบเต็มไปด้วยเหงื่อ ขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ ประตูรถเปิดออกอย่างสง่างาม ชายหนุ่มก้าวลงมาช้าๆ ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยอำนาจ คนรับใช้รีบโค้งศีรษะต้อนรับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเกรงขาม หญิงสาวเผลอพึมพำ นี่มันจริงเหรอ เสียงของเธอเบาราวกับลมกระซิบ ดวงตารื้นน้ำตา ความรู้สึกสับสนถาโถมเข้ามาอย่างไม่ปราณี ความทรงจำเมื่อคืนหวนกลับมา ตอนที่เธอหันหลังให้เขา ตอนที่เธอเอ่ยคำตัดรอน ความเย็นชาที่แสดงออก กลายเป็นบาดแผลลึกที่แทงใจตัวเอง ชายหนุ่มปรายตามอง สายตาเรียบนิ่ง ไม่มีคำพูดไม่มีรอยยิ้ม เหมือนเธอเป็นเพียงคนแปลกหน้า อากาศรอบกายยิ่งหนาวเหน็บ เธอพยายามเอื้อมมือออกไป แต่ร่างกลับแข็งทื่อ ปลายนิ้วสั่นจนควบคุมไม่ได้ เสียงในใจตะโกนเรียกชื่อเขา แต่ลำคอกลับปิดตาย เสียงประตูคฤหาสน์เปิดออก กลิ่นดอกกุหลาบหอมอบอวลลอยออกมา ชายหนุ่มเดินผ่านเธอ โดยไม่หันกลับมามองแม้เพียงเสี้ยววินาที เหมือนเธอไม่มีตัวตน ดวงตาของหญิงสาวพร่าเลือน หยดน้ำตาไหลอาบแก้ม ทุกก้าวที่เขาเดินออกห่าง เหมือนกำลังตอกย้ำความผิดพลาดที่ย้อนคืนไม่ได้ หัวใจเธอเจ็บปวดราวกับถูกบีบ ลมหายใจติดขัดเหมือนถูกกดทับด้วยหินหนัก เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นหินอ่อน สะท้อนก้องเข้าไปในความทรงจำของเธอ เป็นเสียงที่ไม่มีวันลืม เธอยกมือขึ้นกุมอก ร่างกายสั่นสะท้าน ความจริงตรงหน้าช่างโหดร้าย เขาคือมหาเศรษฐีที่เธอใฝ่ฝัน แต่เธอไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเอ่ยคำขอโทษ หญิงสาวยืนนิ่ง เสียงในหัวสับสนดังไม่หยุด ทุกความคิดกลายเป็นเข็มแหลม ทิ่มแทงเข้าไปในใจอย่างเจ็บปวด ลมเย็นพัดแรง ชายกระโปรงสะบัดไหว ดวงตาเธอแดงก่ำ น้ำตาเอ่อเต็มขอบตา แต่ไม่มีแรงจะเช็ดออก เธอมองเห็นเงาหลังเขา ค่อยๆเลือนหายเข้าไปในคฤหาสน์ เหมือนประตูสวรรค์ปิดลง ตัดเธอออกจากโลกที่เคยปรารถนา หัวใจเธอเหมือนถูกฉีกเป็นเสี่ยงเสี่ยง เสียงหัวเราะของคนรับใช้ดังขึ้น ทุกคนให้ความเคารพชายหนุ่ม ไม่มีใครเหลียวตามองเธอ ราวกับเธอเป็นเพียงเงาที่ไร้ค่า ความโดดเดี่ยวกดทับจนหายใจไม่ออก ฝ่าเท้าเธอหนักอึ้ง ก้าวไม่ออกแม้เพียงก้าวเดียว ภาพความหลังย้อนกลับมา วันแรกที่เขาจับมือเธอ วันที่เขามอบความจริงใจให้โดยไม่ลังเล แต่เธอเลือกผลักไส เธอเลือกเหยียบย่ำหัวใจของเขา เพราะเธอเชื่อว่าเขาเป็นเพียงคนจน เธอหันหลังไปโดยไม่หวงแหนสิ่งที่มี และวันนี้ความจริงก็เผยโฉม เธอก้มหน้าลง เสียงสะอื้นหลุดออกมา ร่างกายสั่นไหวเหมือนใบไม้ในพายุ โลกทั้งใบมืดมน ไม่มีแม้แสงสว่างสักเส้นผ่านเข้ามา ประตูคฤหาสน์ค่อยๆปิด เสียงบานประตูหนักแน่นกระแทกดัง ดังก้องสะท้อนอยู่ในใจเธอ เหมือนตัดโอกาสสุดท้าย เหมือนคำตัดสินที่โหดร้าย ฝนโปรยปรายลงมาอีกครั้ง เม็ดฝนกระแทกผิวกายจนเจ็บ แต่ไม่มีความเจ็บไหนร้ายแรงเท่าใจ น้ำฝนผสมกับน้ำตา ไหลรวมเป็นหยดเดียวกัน เธอยืนตัวสั่น ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เสียงเครื่องยนต์รถสปอร์ตคำรามอีกครั้ง รถคันนั้นถูกขับหายลับไป ทิ้งเธอไว้เพียงลำพังกับความผิดพลาด มือของเธอกำแน่น เล็บจิกลงบนฝ่ามือจนเลือดซึม ความเจ็บนั้นปลุกสติขึ้นมา แต่ไม่อาจเปลี่ยนความจริงได้ ทุกอย่างสายเกินไปแล้ว หัวใจของเธอร้องไห้หนักกว่าเสียงฝน ความว่างเปล่ากลืนกินเธอทีละน้อย ในความมืดและความเย็นยะเยือก มีเพียงเสียงสะอื้นของหญิงสาว สะท้อนก้องอยู่ในค่ำคืนอันโหดร้าย หญิงสาวทรุดตัวลงกับพื้นหินอ่อน หัวเข่าแตะเย็นชื้นจนชา มือกดพื้นไว้แน่น แต่ร่างกายกลับไร้เรี่ยวแรง เหมือนวิญญาณถูกดึงออกไปทีละน้อย เสียงฝนตกกระทบหลังคาคฤหาสน์ก้องกังวานสะท้อนใจ ทุกหยดฝนคือคำตอกย้ำ ทุกหยดฝนคือความผิดที่ย้อนคืนไม่ได้ เธอก้มหน้าร้องไห้จนไหล่สั่น รสชาติน้ำตาขมปร่าในลำคอ ผสมกับกลิ่นดินเปียกฝน ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าลง เธอคิดถึงคำพูดของตัวเอง คำพูดที่เอ่ยเมื่อคืน ฉันอยู่แบบนี้ไม่ไหวแล้ว ถ้อยคำนั้นดังชัดเจนในหู เหมือนมีใครเปิดซ้ำไม่หยุด ใบหน้าของเขาลอยขึ้นมาในความทรงจำ แววตาที่เจ็บปวดแต่เงียบสงัด ริมฝีปากที่สั่นแต่ไม่พูดออกมา ความเงียบของเขา คือคำตอบที่เจ็บปวดที่สุด หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ามืดครึ้ม สายฟ้าแลบแปลบปลาบ แสงนั้นสะท้อนเข้าตา ทำให้เห็นภาพเงาตัวเองในกระจกหน้าคฤหาสน์ ภาพของผู้หญิงที่สิ้นหวังและสูญเสีย เธอพยายามก้าวไปข้างหน้า แต่ถูกกาดยามผลักออกเบาๆ คุณไม่มีสิทธิ์เข้าไป น้ำเสียงเรียบนิ่งแต่เฉียบขาด หัวใจเธอแทบแตกสลาย เธอยกมือขึ้นไหว้ เสียงสั่นสะท้าน ขอฉันได้พูดสักคำแค่ครั้งเดียว แต่ไม่มีใครฟัง ทุกสายตาเย็นชาเหมือนหินแข็ง ร่างเธอทรุดลงอีกครั้ง มือข้างหนึ่งกดหน้าอกที่ปวดร้าว ความรู้สึกผิดกัดกินเหมือนไฟเผา ในอกมีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีที่พึ่งไม่มีทางหนี เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงเกินทน คล้ายจะขาดออกจากกัน สายตาพร่ามัว โลกทั้งใบเริ่มมืดลง เสียงฝนยิ่งดังราวกับโศกนาฏกรรม เธอพึมพำชื่อของเขา เสียงแผ่วจนแทบไม่หลุดจากลำคอ แต่ในความมืดและความเย็นเยือก ไม่มีใครตอบกลับ มีเพียงเสียงสะอื้นที่สะท้อนก้องในคืนฝน ร่างของหญิงสาวยังคงสั่นไหว เส้นผมเปียกชื้นติดแก้ม หยดน้ำฝนผสมกับน้ำตา กลายเป็นลวดลายบนใบหน้าที่ซีดเซียว เธอหมดเรี่ยวแรงจะเช็ดหรือซ่อนมัน พื้นหินอ่อนเย็นจัด ซึมผ่านฝ่าเท้าและหัวเข่าที่แนบอยู่ เหมือนน้ำแข็งกัดกินเข้าไปถึงกระดูก ทำให้สติยิ่งพร่าเลือน หัวใจเธอเต้นแรงสลับชะงัก ภาพคฤหาสน์ตรงหน้า ยิ่งใหญ่โออาเกินเกื้อม ประตูเหล็กบานสูงปิดตาย เธอเหมือนคนแปลกหน้าที่ไม่ควรอยู่ตรงนี้ ความจริงโหดร้ายชัดเจนเกินทน เสียงรถคันหรูแล่นออกไปไกล ไฟท้ายสีแดงเลือนหายไปในสายฝน เธอจ้องตามด้วยดวงตาเปื้อนน้ำ ในใจเธอกรีดร้อง แต่ไร้เสียงให้ใครได้ยิน ฝ่ามือกำแน่น เล็บจิกเข้าผิวจนเลือดไหล กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นฝน ชวนให้เวียนศีรษะ แต่เธอไม่ปล่อยมือออก ความเจ็บปวดกายไม่เท่าความเจ็บใจ คำตัดสินที่เธอเลือกเอง กลับกลายเป็นโซ่ล่ามผูกไว้กับความทรมาน ทุกลมหายใจคือการลงโทษ ทุกหยดฝนคือคำประณาม เสียงฟ้าร้องกึกก้อง สว่างวาบไปทั่วท้องฟ้า เธอเงยหน้าขึ้น หยดน้ำไหลเข้าตา ภาพพร่าเลือนกลายเป็นความมืดครึ้ม ความหนาวเข้ามากัดกินหัวใจ ริมฝีปากสั่นระริก เธอพึมพำชื่อเขาอีกครั้ง เสียงนั้นเบาหวิวเหมือนจะถูกกลืนหาย แต่ความทรงจำกลับชัดเจนขึ้น ภาพเขาที่เคยยื่นมือมาให้ วันที่เขาเคยยิ้มอบอุ่น ความห่วงใยที่เขามอบให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทุกสิ่งหวนคืนราวกับภาพฝัน และทั้งหมดกลายเป็นมีดที่เชือดเฉือนจิตใจ เธอทุบอกตัวเองแรงๆ หวังปลุกให้ตื่นจากฝันร้าย แต่ความจริงยังคงอยู่ เขาเดินห่างออกไปแล้ว ไม่มีทางย้อนกลับมา เสียงรองเท้าคนรับใช้ผ่านไป แต่ไม่มีใครหยุดมอง เธอเหมือนเงาไร้ค่าในสายตาของพวกเขา หญิงสาวกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ความสิ้นหวังปกคลุมไปทั้งร่าง ในหัวใจมีเพียงคำถามเดียว ถ้าวันนั้นฉันไม่ทิ้งเขาไป แต่คำถามนั้นไร้คำตอบ มีเพียงเสียงฝนตกหนัก ที่กลบเสียงร้องไห้ของเธอจนหมดสิ้น ลมแรงพัดวูบผ่าน เส้นผมเปียกชื้นสะบัดปิดใบหน้า หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า น้ำตายังไม่หยุดไหล เสียงสายฝนกระแทกพื้นดังไม่ขาด ร่างเธอสั่นสะท้านเหมือนจะล้มลงทุกขณะ ฝ่ามือเย็นเฉียบไร้แรงกำ แต่เธอยังฝืนกอดเขาแน่น เหมือนกอดเศษเสี้ยวสุดท้ายของชีวิต ภาพความหลังหวนคืน ตอนที่ชายหนุ่มเคยยื่นข้าวให้เธอ แม้ตัวเองจะไม่เหลืออะไร ตอนที่เขายิ้มอ่อนโยน แม้เสื้อผ้าจะเก่าและเปียกฝน ทุกสิ่งที่เขามอบ คือความจริงใจแท้บริสุทธิ์ แต่เธอกลับมองข้าม เธอกลับเลือกสิ่งที่เปลือกนอก และผลักเขาออกไปจากชีวิต หัวใจเจ็บร้าวยิ่งกว่ามีดกรีด ลมหายใจแผ่วลงเรื่อยๆ เสียงสะอื้นแตกพร่าจนเจ็บคอ เธอตีอกตัวเองแรงๆ หวังลบล้างบาปในใจที่ถาโถม ไฟในคฤหาสน์ค่อยๆดับลงทีละดวง แสงสว่างหายไปในความมืดครึ้ม เหลือเพียงความเงียบที่โอบล้อม ทำให้ความอ้างว้างทวีคูณ จนเธอแทบคลุ้มคลั่ง เธอพยายามจะลุกขึ้น แต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง หัวเข่าอ่อนเหมือนหินหนักถ่วง ร่างเอนล้มลงกับพื้นอีกครั้ง เสียงกระแทกดังสะท้อนในหัวใจ เลือดผสมกับน้ำฝนไหลจากแผล สีแดงจางกระจายบนพื้นหินอ่อน เธอมองเห็นมันเลือนราง แต่กลับรู้สึกชัดเจนในใจ ว่านี่คือร่องรอยของความผิดพลาด ลมหายใจเริ่มสั่นระรัว ดวงตาพร่ามัวมองท้องฟ้า ก้อนเมฆดำทะมึนบดบังแสงจันทร์ เหมือนสวรรค์เองก็ปิดประตูใส่เธอ ไม่เหลือแม้ความหวังสุดท้าย ในหัวมีเพียงคำถามก้อง ทำไมฉันถึงโง่เชื่อสายตาตัวเอง ทำไมฉันถึงไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริง แต่ไม่มีคำตอบใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงเสียงฝนที่โหมกระหน่ำดังขึ้นเรื่อยๆ เธอยกมือขึ้นสั่นเทา เหมือนจะไขว่คว้าอากาศ เผื่อว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น เผื่อว่าเขาจะหันกลับมาสักครั้ง แต่รอบตัวกลับว่างเปล่าอย่างโหดร้าย หญิงสาวกัดฟันแน่น เสียงสะอื้นขาดห่วง หัวใจปวดร้าวจนแทบแตกเป็นเสียง น้ำตายังรินไหลไม่หยุด ความมืดยังคงกลืนกินทุกสิ่งที่เหลืออยู่ ลมหายใจของหญิงสาวถี่สั้น หน้าอกขยับขึ้นลงเหมือนกำลังต่อสู้ ดวงตาเหม่อมองไปยังประตูคฤหาสน์ บ้านเหล็กสูงตระหง่านเย็นชา เหมือนกำแพงที่ไม่มีวันเปิดรับเธออีก เสียงฝนยังคงกระหน่ำ หยดน้ำไหลผ่านแก้มไม่หยุด ผิวกายหนาวสั่นจนชา เส้นเลือดปูดนูนที่ข้อมือ แสดงถึงแรงที่เธอกำไว้สุดกำลัง ความคิดวงเวียนในหัว คืนวันที่เคยหัวเราะร่วมกัน อาหารมื้อเล็กๆที่เขาแบ่งให้ รอยยิ้มที่จริงใจ กลับกลายเป็นภาพหลอนที่ทรมาน เธอหลับตาลงชั่วครู่ เสียงหัวใจเต้นแรงจนดังในหู เหมือนกลองที่ถูกตีซ้ำไม่หยุด ความเจ็บในอกกรีดลึกขึ้นทุกวินาที ร่างกายไร้เรี่ยวแรงต่อต้าน มือที่สั่นยกขึ้นกุมอก เล็บจิกผิวจนเกิดรอยเลือดใหม่ ความเจ็บนั้นปลุกเธอให้ยังตื่น แต่ก็เป็นเพียงประกายเล็กน้อย ท่ามกลางความมืดที่โอบล้อม เธอพยายามจะลุก ขยับขาช้าๆแต่กลับทรุดอีกครั้ง เสียงสะอื้นดังสะท้อนในลำคอ ปะปนกับเสียงฝนที่ไม่ยอมหยุด โลกทั้งใบยังคงโหมซ้ำเธอ ภาพไฟท้ายรถที่เลือนหายไป ยังคงติดตาไม่เลือน สีแดงวูบวาบในความมืด กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการจากลา ที่ไม่มีวันย้อนคืนได้ เธอเอื้อมมือไปในอากาศว่างเปล่า เหมือนหวังจะคว้าเงาอดีตกลับมา แต่สัมผัสมีเพียงความเย็นชื้น สายฝนรินไหลผ่านปลายนิ้ว เหมือนสวรรค์เองเย้ยหยัน ริมฝีปากเธอขยับ เสียงแผ่วเบาราวกระซิบ ถ้าเพียงฉันรู้สักนิดเดียว น้ำตาไหลทะลักไม่หยุด จิตใจถูกฉีกขาดอย่างช้าๆ เสียงนาฬิกาในหอคอยดังขึ้นอีกครั้ง บอกยามค่ำคืนล่วงผ่าน แต่สำหรับเธอทุกวินาทีคือชั่วนิรันดร์ ความสิ้นหวังหนักอึ้งเหมือนโซ่ล่าม กักขังเธอไว้กับบาปในอดีต สายฟ้าแลบสว่างทั่วฟ้า แสงวาบเผยให้เห็นเงาร่างเธอบนพื้น เงาที่บอบบางและไร้เรี่ยวแรง เหมือนสิ่งที่กำลังจะถูกลบเลือน หายไปพร้อมกับฝนที่ยังคงตกไม่หยุด สายฝนค่อยๆเบาบางลง เสียงหยดน้ำกลายเป็นเพียงเสียงพรำแผ่ว กลิ่นดินเปียกชื้นยังคงอบอวล แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเงียบสงัด เหมือนโลกทั้งใบหยุดฟังเสียงหัวใจเธอ หญิงสาวค่อยๆพยุงตัวขึ้น มือสั่นเทากำชายเสื้อแน่น ดวงตาแดงก่ำมองไปยังคฤหาสน์หลังใหญ่ แสงไฟเพียงไม่กี่ดวงยังส่องวาบอยู่ แต่ความอบอุ่นในนั้นไม่ใช่ของเธออีกแล้ว เธอยืนนิ่งหายใจลึก เสียงสะอื้นค่อยๆแผ่วลง น้ำตายังไหลแต่ไม่มีเรี่ยวแรงจะเช็ด ความเจ็บปวดไม่หายไป แต่กลับกลายเป็นร่องรอยที่ฝังแน่น ริมฝีปากขยับช้าๆ เอ่ยคำที่หัวใจอยากบอกมาตลอด ขอโทษ เสียงนั้นแตกพร่าแต่จริงใจ แม้ไม่มีใครได้ยินนอกจากเธอเอง เธอหันหลังให้คฤหาสน์ก้าวเท้าออกไปบนถนนที่เปียกฝน ทุกก้าวหนักอึ้งแต่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ เพราะเธอรู้แล้วว่าทุกสิ่งที่สูญเสีย คือผลจากการตัดสินใจของตัวเอง ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงอาทิตย์ยามเช้าทอประกายอ่อนๆ สาดผ่านเมฆสีเทาที่ค่อยๆจาง หญิงสาวหันหน้าขึ้นมอง แสงนั้นแสบตาแต่ให้ความรู้สึกใหม่ แม้ความรักที่เธอเคยมี ไม่มีวันหวนกลับ แม้บาดแผลในใจจะไม่มีวันหายสนิท แต่ชีวิตยังต้องก้าวต่อไป ในโลกที่สอนให้เธอรู้จักคุณค่าที่แท้จริง เสียงรองเท้าของเธอกระทบถนนเปียกฝน ค่อยๆไกลออกไป คฤหาสน์ใหญ่คงยังยืนตระหง่านอยู่เบื้องหลัง แต่สำหรับเธอมันคือบทเรียนที่จบลงแล้ว และบทใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงาม